ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยอันมีคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ คุณของมารดาบิดา คุณของครูบาอาจารย์ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่บรรดาญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ จะได้มาแปลพระธรรมเทศนาชาดกเรื่องกิ้งก่าข้างคำ หรือว่ากิ้งก่าแถบทอง วันนี้ นำเสนอเป็นตอนที่ 4 เรื่องราวของกิ้งก่าแถบทองจบไปแล้ว3ตอน เรื่องมาถึงตอนที่ กิ้งก่าแถบทองนั้นหลังจากที่ได้ไปใกล้ชิดกับพระธิดาปทุมมาแล้ว ก็เกิดความรักขึ้นมาทันที เพราะความที่เป็นพระธิดาแสนสวยเนี่ยผู้คนก็หลงรักทั่วบ้านทั่วเมือง กิ้งก่าแถบทองก็เหมือนกันพอได้เห็นแล้วก็รู้สึกรักแล้วก็เป็นความรักที่ถอนตัวไม่ขึ้นอาจเป็นอีกประการหนึ่งก็เป็นเพราะว่าบุพเพสันนิวาสในชาติปางก่อนนะ เมื่อกลับไปถึงบ้านแล้วเนี่ยก็ไปรบเร้า กับแม่ซึ่งเป็นผู้หญิงที่รับจ้างทั่วไปนี่แหละเป็นคนจนรับจ้างทั่วไปแล้วก็เวลาไม่มีอาหารการกินนี่ก็จะไปเดินทางไปขอทานบ้างนะเลี้ยงชีวิตพร้อมกับลูก ทีนี้ไปรบเร้ากับแม่ ทุกวันนะบอกแม่ทำยังไงก็ได้จะต้องไปสู่ขอพระธิดาปทุมมาให้ได้ รบเร้าอยู่ทุกวันทุกวันแม่ก็ไม่รู้จะทำไงนะเครียดเกิดความเครียด ก็บอกว่าจะทำยังไงแล้วทีนี้ลูกก็รักและทีนี้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนต่ำต้อยอนาถาเทียบกันไม่ติดเลยเนี่ยเหมือนฟ้ากับเหว เพราะว่า ระหว่างพระธิดาปทุมมากับครอบครัวของตนเองเนี่ยเป็นแค่ คนชั้นต่ำคนจนมากไม่ใช่จนธรรมดาจนมาก ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยไปปรึกษาของผู้นำหมู่บ้านนายบ้านหรือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านสมัยนี้แหละนะ ไปปรึกษาว่าจะทำยังไงดีเนี่ยลูกก็ไม่ยอมลูกงอแงอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยจะให้ไปขอพระธิดา ผู้หญิงอื่นมีมากมายนะเยอะแยะแต่ว่าถ้าจะไปขอมันก็ไม่ได้ลำบากใจถึงขนาดนี้จะไปขอพระธิดาของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ ผู้เป็นแม่นะเพราะความรักลูกก็รัก หนักใจก็หนักใจ ไปปรึกษานายบ้านนะนายบ้านก็บอกว่า ถ้ามันเป็นบุญพาวาสนาส่งยังไงมันก็ได้นะก็เลยบอกว่าเอา เมี่ยงกำหนึ่งเอาหมากพลูชุดหนึ่งแค่นั้นแหละนะถ้าคนเป็นคู่กันยังไงเขาก็จะให้เนี่ยยังไงก็ต้องได้อยู่ด้วยกันได้ในบ้านก็ให้คำปรึกษาแบบนี้นางก็สบายใจขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็ทีนี้ ก็เลยกลับบ้านแล้วไปบอกกับลูกว่า เนี่ยไปขอคำปรึกษาจากผู้นำหมู่บ้านแล้ว เขาแนะนำมาอย่างนี้จะได้ไม่ได้นะแม่ก็ไม่รับประกันนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอื่นนะแม่พอจะช่วยได้อยู่ ทีนี้เจ้ากิ้งก่านี่ก็บอกแม่ว่า แม่ต้องไปด้วยตัวเองนะแม่อย่าไปไว้ใจใครทั้งนั้นนะโลกนี้หาคนที่เราไว้ใจวางใจได้นี่ยากมาก แม่จะต้องไปเข้าเฝ้าพระราชาด้วยตนเองเนี่ยย้ำกับแม่แบบนี้ เมื่อแม่เตรียมการอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางที่จะเข้าไปในวังเนี่ยถือเมี่ยงกำหนึ่งถือหมากถือพลูเข้าไปไปสู่ขอพระธิดาปทุมมาให้กับเจ้ากิ้งก่านี่แหละ เข้าไปถึงในเขตรั้วเขตวังเนี่ยมีคนที่เป็นข้าราชบริพารเป็นผู้รับใช้มากมายนะ นางก็ถือของไปแล้วก็ไปบอกกับเขาว่าเนี่ยมาขอเข้าเฝ้าพระราชาจำปาเนี่ยนะพระราชาของเมืองจำปาเนี่ย ว่าจะ มาขอลูกสาวเนี่ยนะจะมาขอพระธิดาให้เป็นลูกสะใภ้ ผู้หญิงทั้งหลายคนรับใช้ทั้งหลายไม่มีใครกล้า กลัวนะเพราะว่า พระราชานี่อำนาจสูงสุดอำนาจเด็ดขาดสั่งเป็นก็เป็นสั่งตายก็ตายถ้าไม่พอพระทัยนี่สั่งประหารได้เลยนะเพราะฉะนั้นไม่มีใครกล้าที่จะพานางเข้าไป กลัวนะกลัวพระราชามาก ผู้หญิงคนนี้ก็แม่ก็ไม่รู้จะทำไงเดินไปเดินมาวนอยู่ถามคนนั้นก็ไม่ได้ถามคนนี้ก็ไม่ได้ ทีนี้ท้าวสักกะเทวราชเดือดร้อนอีกแล้วนะที่นั่งมีอาการผิดปกติ แท่นปันดุกำพลศิลาอาจรู้สึกเอ๊ะวันนี้มันร้อนผิดปกติต้องมีใครเดือดร้อนแน่ ก็ตรวจมาดูโรคก็อ๋อนี่ แม่จะไปขอลูกสาวนี่ให้กับลูกชายของตัวเอง ก็เลยไปบอกกับเทวดาตนหนึ่งนะเทวดาท่านหนึ่งเป็นเทพบุตรนะแปลงกายลงมา เธอไปช่วยเขาสิให้ผู้หญิงคนนี้ได้เข้าเฝ้าพระราชาให้ได้เทพบุตรก็จำแลงแปลงกายลงมาเป็นหญิงสาวแต่งตัวเป็นชุด คนในรั้วในวังนะ เข้ามาถามคุณแม่คนนี้ว่า ท่านมาทำอะไรหรือที่นี่ในวังนี่ก็จะมาขอเข้าเฝ้าพระราชาเนี่ยไม่มีใครพาเข้าไปเฝ้าได้เลยนะเทวดาที่จำแลงมาก็เลยมาเดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปหาเอง เทวดาที่จำแลงมาก็พานางเข้าไปเฝ้าพระราชาแล้วก็ไปกราบทูลพระราชาให้ฟังว่าเนี่ยเตรียมของที่เป็นบรรณาการเป็นเมี่ยงเป็นหมากเป็นพลูเนี่ยจะเอามาสู่ขอนะสู่ขอพระธิดาปทุมมาเนี่ยไปเป็นลูกสะใภ้นะลูกชายฉันมันอยากได้กินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ย พระราชาได้ยินดังนั้นโกรธมากโอ้โหนี่ พระราชาต่างบ้านต่างเมืองพระโอรสทั้งหลายที่สมบูรณ์พร้อมบริบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติด้วยทรัพย์สินเกียรติยศเยอะแยะมากมายเข้ามาขอพระราชายังไม่ให้เลย แต่นี่ผู้หญิงจนๆเดินทางเข้าวังมาเนี่ยก็เอาเมี่ยงมากำหนึ่งเอาหมากพลูมาเนี่ยแล้วก็บอกว่าจะมาขอ พระธิดาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อะนะเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นพระราชาโกรธมาก โกรธแล้วทำยังไงก็เลยบอกว่านี่ยกตัวอย่างของพระราชาองค์นี้ก็คือพูดแบบเรื่องที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เลยบอกว่า นี่ ถ้าเธออยากจะได้ลูกสาวฉันจริงๆอะนะจะไปให้ลูกชายเธอเนี่ย เอาทองคำมาปูหน้าประตูวังเนี่ยปูทำถนนไปเนี่ย ถ้ามันเป็นที่มันเป็นสะพานก็ปูทับสะพานไปนะปูทำถนนตั้งแต่หน้าประตูวังไปจนถึงหน้าบ้านของเธอเนี่ย ถ้าทำได้ฉันจึงจะยอมยกให้ พระราชาพูดโดยไม่ยังคิดว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้ พูดในสิ่งที่มันเป็นไปได้ยากมากถ้าทำไม่ได้นะเธอจะต้องถูกประหารเลยนะพระราชาให้คำสั่งเด็ดขาดอย่างนี้เลยเมื่อได้ฟังคำสั่งนั้นทั้งสองคนเทวดาที่พามาก็เอา ไปเถอะแม่เรากลับกันเถอะนะ พากลับไปส่งที่บ้าน แล้วก็เทวดาที่จำแลงแปลงกายมาก็ กลับสวรรค์แล้วไปกราบทูลกับพระสักกะเทวราชว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะไปช่วยแล้วนะพระราชาเขาออกคำสั่งมาแบบนี้เลยทีนี้แม่ก็มาเล่าให้ลูกชายฟังเจ้ากิ้งก่าเนี่ยนี่ เรานะทำเรื่องใหญ่แล้วนะทำในเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ โดนคำสั่งแบบนั้น ลูกชายถามว่าพระราชาสั่งอะไรหรือพระราชาสั่งให้ไปหาทองคำมาเอามาปูตั้งแต่ประตูวังมาจนถึงหน้าบ้านเราเนี่ย ถ้าทำได้ถึงจะยอมให้ ถ้าทำไม่ได้นี่โดนประหารทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะเจ้ากิ้งก่า คิดแล้วคิดอีกเอ๊ะเราจะไปหาทองคำมาจากไหนนี่เยอะแยะมากมายขนาดนั้นด้วยความที่หาทางออกไม่ได้คืนนั้นก็นอนหลับฝันไป หลับฝันไปก็ฝันไปว่ามีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ผมหงอกผมขาว ได้นำค้างคาวมาให้เธอเลี้ยง นำมาให้เจ้ากิ้งก่าเลี้ยงบอกว่า เธอเอาไปเลี้ยงไว้นะทำกรงใหญ่ๆไว้เลยเพราะว่า ไอ้เจ้าค้างคาวตัวเนี้ยมันมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า เวลาที่มันถ่ายออกมาเนี่ย มันจะเป็นทองคำความฝันแบบนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บไอ้เจ้ากิ้งก่านี่ก็ ตื่นขึ้นมา เฮ้ยมันจะเป็นจริงเหรอเนี่ยนะ แล้วก็เลย คนที่เราที่พอจะช่วยเราได้ก็จะต้องเป็นผู้นำหมู่บ้าน เข้าไปหาผู้นำหมู่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านก็รับคำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายเรื่องดีทั้งหลายรับฟังการขอความช่วยเหลือจากลูกบ้านเนี่ย บอกเจ้ากิ้งก่านะบอกว่าเนี่ยท่านผู้ใหญ่บ้านขอเถอะ ขอให้เกณฑ์คนชาวบ้านของเราเนี่ยไม่ว่าจะมีกี่คนก็ตามผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะ ไปช่วยกันทำกับดักนกนะ กับดักค้างคาวเนี่ยกับดักนกทำใหญ่ๆไปเลยนะบอก ความกว้างความยาวเรียบร้อยนะบอกว่าให้ไปทำในป่า เพราะว่าไม่ต้องขนไม้มาไกลนะ ขอให้นายบ้านเนี่ยช่วยเป็นธุระให้รวมชาวบ้านมาทำให้หน่อย เมื่อได้บอกกับนายบ้านอย่างนั้นแล้วนะผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็บอกว่า รับฟังความร้องขอการขอความช่วยเหลือจากเจ้ากิ้งก่านี่แล้วเนี่ย แต่จะไปได้กี่คนไปได้วันไหน นะตอนที่4ก็จบลงไปเพียงเท่านี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร นกมันจะเป็นนกหน้าตาเป็นแบบไหนเนี่ยท่านทั้งหลายก็คอยติดตามไปในตอนที่ 5 วันนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกๆท่านสำหรับเรื่องราวของกิ้งก่าแถบทองกันที่ 4 ก็จบลงตกเพียงเท่านี้ขออนุโมทนา